พุ่นน่ะ พ่อใหญ่เสื้อก็บ่ใส่เด้เพิ่น ใส่แล้วมันฮ้อนมันอ้าว บ่หัวซาเสื้อ ส่งในก็บ่ต้องใส่ พ่อใหญ่ว่า <laughs> จักอยู่เด้ว่าส่งในบ่ใส่ <laughs> เอา บรรยากาศสดๆ ครับ คอกงัวพ่อวานกำลังจัดส่งงัวแม่ลูกครับ อำเภอม่วงครับ งัวบ่ยอมไปครับ เพราะว่าพ่อวานเลี้ยงดีครับ งัวก็คิดฮอดพ่อวานแหล้ว ผมจะมาอยู่นำพ่อวานได้มื้อเดียวคืนเดียว นี่ก็สิต้องจากพ่อวานไปแล้ว ก็สิคิดฮอดพ่อวานเป็นธรรมดาครับ พ่อวานเพิ่นเลี้ยงงัวดีเด้ เลี้ยงงัวให้อ้วน เลี้ยงงัวจ่อยให้เป็นงัวอ้วน <laughs> นี่ บรรยากาศสดๆ ทางนี้กะหลังคาออกตะโฮงห้ำครับ มาอยู่มาอยู่มา เนื่องจากฝนตกแฮง เสียไปขึ้นรถพุ่น ถ้าอยู่ไกลจักหน่อย เพราะว่าแถวนี้หว่านหญ้าหมดแล้ว เดิ่นนี่พ่อวานหว่านหญ้าหมดแล้ว พุ่น ทีมงานเพิ่นกำลังนำงัวขึ้นรถ ไป สองสามทีมงานพุ่นนะ พ่อใหญ่เสื้อก็บ่ใส่เด้เพิ่น ใส่แล้วมันฮ้อนมันอ้าว บ่หัวซาเสื้อ ส่งในก็บ่ต้องใส่ พ่อใหญ่ว่า <laughs> จักอยู่เด้ว่าส่งในบ่ใส่ <laughs>
ไปไป
จักหน่อยก็เอาแป้งมาทาขอเลข <laughs> เออ ไปไปไป
ไปลูก
ไปไป
โอ้ ก็เฮ็ดง่ายเพิ่นเงินหมด
ไปละไป ไปไปไป ยายเยี่ยมมาดึงพุ่น พุ่น พุ่น เชือก ยายเยี่ยม ยายเยี่ยม อย่าดึงเชือกพุ่น ดึงเชือกทางพุ่น
ไปขึ้นรถ ขึ้นรถ
ไป เข้าในใน เข้าในใน
อย่ายากหลาย
เข้าในใน
จะย่างรวยๆ ขึ้น
ไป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  พุ่น ใครเนี่ยทีมงานพ่อวานหลาย
ไป
จักหน่อยก็สิมาเสริมทัพอีกคันหนึ่งเด้อ คอยติดตาม พ่อวานได้ทีมงานมาเสริมทัพ เป็นรถแล่นโดยเฉพาะได้บัดนี้ นี่ ไปขึ้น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  เออ ยู้ยู้ ดัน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  ยู้ยู้ เออ ได้ไปง่ายบ่น้อมื้อนี่ ได้ไปง่ายบ่น้อมื้อนี่ สวยแล้ว สวยแล้ว <laughs> ไปอีหล่าไป เออ โอ้ย หูแฮง ยู้ก็บ่เตะเด้อพี่น้องเบิ่ง งัวฮู้นี่ ยู้นี่บ่เตะบ่ถีบเลย งัวฮู้ งัวฮู้ บ่เตะบ่ถีบ นี่เดี๋ยวเอาแม่มันขึ้นก่อนก็ได้ อ้าว ไป ดึงไว้ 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 เอาไปไล่อีกครับ ถ่วงเวลาไว้เพื่อให้ได้หลายนาทีเนี่ย บ่ให้ขึ้นง่ายนะ ให้มันได้หลายนาทีเนี่ย <laughs> ไปไป ขึ้นแล้ว วันนี้ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว บรรยากาศสดๆ ครับ บรรยากาศสดๆ วันที่22วันที่22 22เมษาแน่เพราะว่าได้ลงเสียแล้วเด้บัดนี้ ลงเสียแล้วเด้บัดนี้ ไปละไปละขึ้นรถขึ้นรถ ตะกี้ขึ้นท่าอยู่ใกล้คอกบัดตาเอาทามไว้นี่ครับ เพราะว่า แถวนี้ว่านหญ้าหมดแล้ว คาดว่าอีกเดือน2เดือนคงสิได้เกี่ยวหญ้าเพราะว่าน ไปไปไป อุ้ยหูแห้ง หูแห้งบ่อยากอันนี้เลย เดี๋ยวฝาถ่ายขึ้นก่อนพี่น้องอย่าย่อผู้เดียวได้เสียเอวได้ใส่งานบ่ได้ละยากได้เสีย <laughs> ใส่งานบ่ได้ให้ได้ ย่อซอยกันฝาท้ายนักเกือบตันครับเอาไปเบิ่งตอนลงงัวนำกันครับบัดนี้ครับ เอาฮอดแล้วพี่น้องครับ บ้านหยังก็แม่นี่
บ้านโนนค้อ
บ้านโนนค้อเนาะ
จ้ะ มันหาพิกัดมัน
อำเภอหยังก็
อำเภอม่วง30
อำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานีเช้านี้ส่งงัวพ่อว่านครับคือเก่าครับนี่ครับ เป็นลูกเพศเมียอย่างดี เดี๋ยวคุณแม่เพิ่นสิต่อเสียกซะก่อนเพิ่นจังสิปล่อยลงมา นี่โอ้ยเสียกยาวเป็นกิโลเพิ่นน่ะเพิ่นเนี่ย นี่แม่ต่อเสียกก่อน จุดแรกครับมื้อนี้จุดแรก มื้อนี้สงสัยสิได้ส่งโคมเดียวครับเพราะว่าหมดงัวแล้วครับ ลงมาอีหลาลงมาฮู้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 
ลงมาลงมา
เชื่องเชื่องเลยเชื่องเชื่องเลย คอยลงคอยลงคอยลง คอยลง
เอาลงลูกลง
ปุ่นหญ้าบ่อืดมาเล่มหญ้านี่ลงมา
บ่ตกจักเทื่อ
แม่นบ่อุ้ยทางปทุมราชมื้อวาน หลังคาออกสนั่น ฝนแห้งอีหลีเลย ทางนี้อยากแห้งแล้งแน่ครับ ฝนบ่ตก
ตกเทื่อเดียว
ฝนตกเทื่อเดียวเด้อ <laughs> ปุ่น
ไปลูกไป
ทางปทุมราชจักสิหว่านเขาได้บ่หว่านได้
ฝนดีบ่
โอ้ยมาเมื่อคืนนี่
แถวทางอำนาจ
ท่วมทีบเลย เอามาหอดก็กินยาเลยปุ่น เล่มยาตวดตวด เดี๋ยวไปหาหมูหมูกับอยู่ฝุ่นนะครับเดี๋ยวคุณแม่ต่อเสียงลามไว้ซะก่อน ปุ่น บรรยากาศรอบๆฝนมาตกจักเทือตกเทือเดียว
หญ้าอยู่ข้างใต้
โอ้
ทางเทิงโค้งยังบ่ค่อยมี
โซนนี้คือยังบ่ค่อยมีงัวแม่
มีอยู่
แม่นบ่ มีห่างๆเนาะ
มันห่างกันมันก็มาหากัน
ส่งเรียบร้อยครับคลิปนี้ครับ แล้วเดินทางกลับก่อนครับ เอาถึงบ่ค่อยสำบายเป็นไข้เด้เป็นหวัดเป็นไข้ นี่นวด สวัสดีครับผม